ครับครับ สวัสดีครับ พวกเราทีมลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์นะครับ จากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ คณะวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ลำดับต่อไปเดี๋ยวจะแนะนำผู้บริหารอาจารย์ผู้ผู้ควบคุมทีมเนาะแล้วก็สมาชิกนะครับ ทั้งหมด ก็ผมอาจารย์พงพันธ์พงพิพักษ์นะครับหัวหน้าสาขาวิชา วิศวกรรมเครื่องกลนะครับ แล้วก็อันนี้ท่านอาจารย์พงศกรชิดชอบนะครับ อาจารย์ผู้ควบคุมทีมครับ แล้วก็ลำดับต่อไปเดี๋ยวให้นักศึกษาแนะนำ ชื่อเนาะชื่อ สาขาวิชานะครับ เริ่มจากคุณก่อนเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสรานนท์แวงโสมนะครับ อยู่สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงศกรบัวนินครับผมอยู่สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผม
สวัสดีครับผมนายธวัชชัยสุดา วิศวกรรมไฟฟ้าครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐวงศ์ศรีทอง วิศวกรรมเครื่องกล ครับ
สวัสดีครับผมนายรัตพงศ์ต่อพาน สาขาวิศวกรรมเครื่องกล
สวัสดีครับผมนายกีวัฒน์รักษาภักดี สาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
สวัสดีครับ ผมนายสัตวัฒน์ ศิริเวชสาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
สวัสดีครับผมนายธีรนัยธรรมสังวานสาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ สวัสดีครับผมนายวริพลชุมทอกสาขาเครื่องกลครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐพงศ์ศรีเมสาขาวิชาเครื่องกลครับ
สวัสดีครับผมนายเจษฎาภาสว่างสาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ
นะครับ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลำดับสุดท้ายนะครับ พวกเราก็ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จากทีมลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์นะครับ จากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ปีนี้พวกเราเต็มที่นะครับครับ เดี๋ยวเจอกันครับผมครับ พวกเราสู้นะครับ สู้